สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ 15 นะครับพฤษภาคมนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ รุ่น NPE นะครับ รุ่น C 2002นะครับ ตัวนี้ก็ให้ราคา ย่อมเยาไปเลยนะครับ อยู่ที่ 8,900 บาทนะครับ 8,900 บาทนะครับ ใครไวใครได้นะครับ มีแค่แท่นนี้แท่นเดียวนะครับ แท่นสุดท้ายนะครับ ใช้งานปกตินะครับ 18 ข้างละ2นะครับ ถ้าโครงปั๊มก็จะได้ข้างละ2ข้างละ3นะครับ ถ้าเป็นเสียงกลางก็ได้ข้างละ3ข้างละ4ได้นะครับ สบายนะครับท่านนี้นะครับ บางท่านที่เคยใช้งานมารู้นะครับ ทนทานอึดทนทานนะครับ เปิดทั้งวันทั้งคืนไม่มีปัญหานะครับท่านนี้นะครับ ลองได้เลยนะครับท่านนี้นะครับ C 2002นะครับ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ของวันที่ 15 พฤษภานะครับ ใครไวใครได้นะครับ มีแท่นนี้แท่นเดียวแท่นสุดท้ายนะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ด่วนเลยนะครับ มีแท่นนี้แท่นเดียวนะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ หรือรับแลกตีเทิร์นก็ได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ผ่านมาก็แวะเข้ามาชมสินค้าได้นะครับ อยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ถ้าทุกท่านสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0837398945 นะครับ มาลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ ลองฟังดูนะครับ 18 ข้างละ2นะครับ อ๋อหลอดนี้เขาเปลี่ยนสีมานะครับปกติเป็นสีฟ้านะครับ นี่ครับ
That's why I did succeed sooner than maybe other musicians that maybe were better songwriters, I don't know, better lyricists, better vocals.
เขาเลยเปลี่ยนเป็นสีเขียวมานะครับ
I can't say that, but I do know this. I do know this. So what I want to say is, what you think that we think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  is what you think that we think, what you think that we think, what you think that we think, what you think that we think is what.
18ข้างละ2นะครับ สบายสบายนะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ 0837398945 นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 รับแลกตีเทิร์นได้ทุกตัวนะครับ ที่ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับ 8,900 บาทนะครับฝากทุกท่านนะครับ ก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับก็ติดตามได้สินค้านะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับฝากทุกท่านนะครับ ก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ